ระขุนแผนผงพรายกุมาร มนต์พนมรุ้ง หลวงพ่อเมียน กัลยาโณวัดบ้านจะเนียง จังหวัดบุรีรัมย์ปี 2558 เนื้อไม้เทพทาโรฝังพลอยหลังฝังกุมารทองเนื้อนวะ พรายเงิน ตอกโค้ด หมายเลข 2504 หลวงพ่อเมียน กัลยาโณเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง แห่งวัดจะเนียงวนาราม จังหวัดบุรีรัมย์ มีความเชี่ยวชาญวิทยาคมเป็นที่เลื่องลือไปทั่วสารทิศได้รับการยกย่องว่าเทพเจ้าแห่งบ้านจะเนียง เป็นพระเกจิอาจารย์ ระดับแนวหน้าแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และเมืองไทย เป็นผู้สืบสานตำราการสร้างหุ่นพยนต์ และพระขุนแผน ประวัติความเป็นมาของวัตถุมงคลรุ่นมนต์พนมรุ้ง หลวงพ่อเมียน กัลยาโณวัดบ้านจะเนียง อำเภอกสัง จังหวัดบุรีรัมย์ได้เดินทางมาทำพิธีขอ พระแม่ธรณี เพื่อนำดินที่เขาพนมรุ้งมาเป็นมวลสารหลักในการจัดสร้างครั้งนี้อาจารย์ชินพร สุขสถิตศิษย์เอกหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ จังหวัดระยอง ได้ถวายผงพรายกุมาร ทับทิมเสกชนวนพระกริ่งชินบัญชรปี 2517 หลวงปู่ทิมปลุกเสก และพระยอดขุนพลบ้านค่ายพิมพ์จิ๋ว สร้างเมื่อพ.ศ. 2530 พิธีปลุกเสกที่วัดละหารไร่ ผสมมวลสารที่เข้าพิธีมาหลายวาระ เช่น ผงยาวาด สนาจินดามณี ตำรับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วผง กระเบื้องเก่า 155 ปี จากกล้องไฉนองค์พระปฐมเจดีย์มอบให้โดยพระทันมปริยัติเวทีเจ้าวาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ผงพุทธโธนิลการอธิษฐานทำโดยแม่ชีบุญเรือน มอบให้โดย พระเทพปัญญามุนีเจ้าวาวาสวัดอาวุธ บางพลัด กรุงเทพผงว่าน ผงมหามงคล ดินจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เหล็กไหล ดำ เหล็กไหลขาวเหล็กไหล เพลิง เหล็กไหลท้องปลาไหล ผงเจ้าแม่ตะเคียนทองพันปี เหล็กไหลน้ำ จากแม่น้ำโขง ผงใบลานว่านพญาดอกทอง พระธาตุศิวลี มอบให้โดย พระอาจารย์สิงห์เจ้าอาวาสวัดไตรมิตร อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ผงตะเคียนตายพราย ผงมะยมตายพราย ผงมะขามตายพราย ผงต้นสักตายพราย ผงมะดันตายพราย ผงมะรุมตายพราย ผงขนุนตายพราย และผงโลกธาตุ หลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัว ตำบลวังด้ง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี และมวลสารต่างๆ ทั้งแร่ธาตุกายสิทธิ์ ได้รับมอบมาจากพระเกจิอาจารย์ ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน ได้นำมาผสมจัดสร้าง พระขุนแผน มนต์พนมรุ้ง มีพุทธานุภาพธรรมานุภาพ สังฆานุภาพเทวานุภาพ ขจัดปัดเป่าสิ่งที่เป็นอัปมงคลใดๆทั้งปวง เพิ่มพูน ลาภผลพูนทวี มั่งมีสีสุข ผู้ใดมีไว้บูชาพกพาอาราธนาติดตัว ผู้นั้นจะเฮงเฮงรวยรวย ตลอดกาลนาน จัดสร้าง เพื่อนำปัจจัยบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะถาวรวัตถุภายในวัดบ้านจะเนียง พิธีมหาพุทธาภิเษกในวันเสาร์ที่ 18 เมษายน 2558 โดย หลวงพ่อเมียนกัลยาโณวัดบ้าน จะเนียงวนาราม จังหวัดบุรีรัมย์ หลวงปู่พวงธมปินทุมสาโร วัดโคกตาสิงห์เทพนรสิงห์ จังหวัดบุรีรัมย์ หลวงพ่อคูณวรปนปินทุโย วัดบัลลังก์ จังหวัดนครราชสีมา พิธีมหาเทวาภิเษกโดย อาจารย์ชินพร สุขสถิตศิษย์เอกหลวงปู่ทิมอิดริโก เทพเจ้าแห่งวัดระหารไร่ จังหวัดระยองพร้อมด้วยพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์พุทธาภิเษกมัน108 รูป พระเกจิอาจารย์ ที่เจริญพระพุทธมนต์เช่น 1. หลวงปู่เมียนกัลยาโณ วัดบ้าน จะเนียงอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ 2. หลวงปู่พวง ธรรมสาโรวัดป่าวิเวกสามัคคีธรรม โคกตาสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ 3. หลวงพ่อคูณ วรปัญโย วัดบัลลังก์ ตำบลบัลลังก์ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ประธานฝ่ายพรหม ท่านอาจารย์ชินพรสุขสถิต ประธานเปิดฟ้า เปิดดิน เปิดบาดาล ประธานฝ่ายคาราวาส ท่านพลตำรวจโต หม่อมหลวงพันศักดิ์ เกษมสันต์ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผ่านการปลุกเสกมาหลายวาระ จึงส่งผลให้วัตถุมงคล รุ่นมิลลิลิตรพนมรุ้ง เต็มเปี่ยมไปด้วย มหาพุทธคุณ รอบด้าน เหตุที่ทางวัดบ้านจะเนียง สร้างพระเพื่อให้พุทธศาสนิกชน ทั่วไป ได้ร่วมสร้างบุญบารมีสั่งสมไว้ เพื่อเป็นทุนบุญต่อไปในภายภาคหน้าทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ ก็เพราะบุญมนุษย์เกิดมาได้ก็เพราะบุญ เจอกันได้ก็เพราะบุญ เมื่อบุญมาถึงแล้ว ให้พิจารณา เพื่อเป็นสติระลึกชอบว่าบุญใดทำแล้วไม่เสื่อม จึงมาอนุโมทนาบอกบุญในการครั้งนี้ เพื่อความเป็นไป และความเจริญรุ่งเรืองในกิจการงาน และการดำเนินชีวิต มีสติพึงรู้ชอบ เจริญสุขเจริญธรรมทุกๆท่าน การทำพระให้คนบูชานี่ว่ายากแล้วทำพระให้บริสุทธิ์ ยากยิ่งอีก มวลสารทั้งกรรมวิธี ฤกษ์ยาม เป็นสำคัญวัตถุประสงค์ไซนั้นเป็นตัวรอง ทำให้อยู่ทำให้เป็นทำให้เย็นทำให้ตายล้วนมากมายวิถีค่อยทำค่อยๆ สร้างล้วนสำริดสำเร็จสมประสงค์ พุทธคุณพระขุนแผน พรายกุมาร มนต์พนมรุ้ง มีคุณวิเศษมากนัก ความว่าหมื่นเทวดา ก็มารักษาทุกค่ำเช้า แคล้วคลาด ปลอดภัย สำเร็จรวยเร็วทันใจ คำคุณหาที่สุดมิได้ หมื่นเทวดามารักษา คือ เป็นที่รักของเทวดาทั้งหลาย ทั้งอินทร์ พรหมยมมนุษย์ ล้วนมีความสิเนหาเมตตา ช่วยอำนวยช่วยอุปถัมภ์ในทุกประการ แคล้วคลาด ปลอดภัย คือ ภัยทั้งหลายอันเป็นโทษ ไม่อาจกล้ำกลายได้ด้วยบารมีแห่งพระขุนแผน มนต์พนมรุ้ง เตือนช่วยอำนวยชัยในทุกประการ คือมิว่าจะทำกิจการงานใดย่อมสำเร็จทุกประการ หันหน้าไปทิศใด ศัตรูหมู่มารย่อมสถานเกรงกลัว เตือนคำคุณหาที่สุดมิได้ คือส่งเสริมโชคลาภวาสนานานาประการ ทรัพย์อันใดมีแล้วก็จักเพิ่มพูน ทรัพย์อันใดที่พึงจะมีก็จักหลั่งไหล มาไม่ติดขัด การอันใดที่ข้องขัดติดตัน ก็จะราบรื่นสิ้นทุกอัน